สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับกับช่องหนองสิม Channel มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูเด็ด เมื่อวานไปใส่หนูมาได้ตัวหนึ่ง สิมาเฮ็ดหนูใต้น้ำ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เอาละครับ นี่ ได้หนูมาแล้วเฮามาสับ สับเป็นชิ้นพอดีพอดี เนี่ย เฮาก็มา นี่เครื่องเทศเครื่องปรุง มีหยังครับ มีข่า เว้ย มีตะไคร้ มีพริกแห้ง พริกไทย กระเทียม ก็มีกะเพรา เนี่ย การเฮ็ดเฮาก็เนี่ย ตำ ตำแล้วเอามาหมัก เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นออกมาจั่งใดนะครับ หลังจากที่เฮาตำเครื่องแล้ว แล้วก็เอามาเทใส่นี่ นี่เครื่องปรุงครับ บัดนี้ เป็นการปรุงบัดนี้ รสดีลงหน่อย อันนี้ก็ผงแซ่บผงนัว แล้วแต่ความชอบความมัก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย อันนี้ก็รสดีครับ โอ้ย อันนี้ก็น้ำมันหอย โอ้ย ลิ้นพันกันแล้ว
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เนี่ย ลงไป น้ำมันหอย ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็โคเล่ โคเล่ครับ เนี่ย โคเล่ โคเล่ใส่กันบัดนี้ เดี๋ยวพอใกล้สิสุก เฮาจั่งเอาใบบักหูดกับกะเพรามาลง อันนี้คือเฮาหมัก โคเล่ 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 ได้หนูมาตัวหนึ่งขึ้น ไปใส่เหย้าอยู่ทุ่งนา ได้หนูมาเฮาปรุงแล้วแล้ว เนี่ยครับ เอาลงหม้อหนึ่งเลยบัดนี้ เนี่ย เอาลงหม้อหนึ่ง พอดี พอดี แล้วเฮาก็เอาขึ้นข้างไฟตัว หลังจากที่เฮานั่นแล้วเฮาก็ตั้งเตาเฮ็ด เอาไฟพอดีพอดีพอประมาณครับ เพราะว่าหนูมันสุกง่ายกว่าอย่างอื่นอยู่แล้ว บัดนี้เฮาก็เอาน้ำตั้งลงเลยบัดนี้ นี่ พอดีก้นกะละมังก้นชามนี่กับหม้อนึ่งมันสิพอดีกันเลย บ่ต้องใส่แนวฮอง มันสิบ่มีควันบ่มีฟิว น้ำเดียวก็พอครับหนูนี่ พุ้นละใกล้สิสุกจักหน่อย เฮาจั่งเอากะเพราเอาใบมะกรูดมาลง มันจะสิเพิ่มความหอมขึ้นอีก เนี่ยครับ ที่หลังจากที่เฮาได้สักพักหนึ่งแล้วน้ำก็เดือด ได้น้ำหนึ่งแล้ว เอาสิเอากะเพราลงบัดนี้ เอากะเพราลง เอาใบมะกรูดลง ถิ่มไว้อีกสักประมาณจัก 10 นาทีก็ปรุงได้เลย นี่คือเมนูเด็ดครับ หนูใต้น้ำ เอากะเพราลงบัดนี้ กะเพราใบมะกรูดลง เข้ากันจักหน่อย เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราต้องเปลี่ยนน้ำ น้ำสองเอาส่ำนี้ก็พอ หนูมันเปื่อยง่ายๆ เดี๋ยวพุ้นละ บัดแล้วเทลงถ้วยยังเบิ่งอีกทีหนึ่งนะ เรียบร้อยแล้วครับ สุกแล้ว เมนูเด็ด หนูใต้น้ำ มาเบิ่งมานี่ เอาใส่จานนะ ใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ โอ้ย ตอนอุลัวอยู่ หนูเนื้อๆ กินเครื่องเทศ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เนี่ย สิติดใจ ผู้ใดว่าอ่อม ผู้ใดว่าปิ้ง ผู้ใดว่าแซ่บนี่ คันได้ลองหนูใต้น้ำแล้วสิติดใจ
สไตล์เดียวกันกับไก่ใต้น้ำบ่จ้าอันนี้
อันเดียวกันเลย แต่มันเป็นหนู ก็คิดเบิ่งโลดว่าขนาดไก่ใต้น้ำมันยังแซ่บ หนูมันเนื้อมันแซ่บกว่าไก่อีก มันสิปานใด อ้าว ไปกินกันบัดนี้ มา ไปกินกัน ฝากติดตามเลยนะครับ กับช่องหนองสิม Channel มื้อนี้หนูใต้น้ำครับ ขอบคุณครับ